สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตซิมรายปีของ dtac กันบ้างว่ายังมีอะไรเหลืออยู่บ้าง โอเค อันนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้ซิมรายปีมันขึ้นราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่จำเป็น ไม่ใช่ว่าซิมหมดอายุหรือจะต้องซื้อโปรแล้วก็ รอไปก่อนก็ได้นะพี่ถ้ามันยังอีกสักพักหนึ่งของพี่เนี่ยนะรอไว้ใกล้ๆสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยพี่ก็ซื้อก็ได้เผื่อราคามันจะลงไม่ใช่หรอกเห็นมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันก็ขึ้นแปลกๆไม่รู้จะว่ายังไงช่างมันมา มันมีอะไรบ้างในท้องตลาดตอนนี้อัปเดตให้ดูอันแรกเลยเนี่ยก็ต้องเป็น ซิมมาราธอนเขาเรียกตัวเองน่าจะเรียกซิมมาราธอนมากกว่าซิมเทพเพราะซิมเทพเนี่ยมันเป็นชื่อของซิมทรูเขา ตัวของซิม dtac เนี่ยเขามักจะตั้งตัวเองว่าเป็นซิมคงกระพันนะอันนี้30เมกะบิตคงที่ไม่อั้นไม่ลด speed โอ้ยพระเจ้าจอร์จเห็นแล้ว แล้วก็โทรฟรีอย่างที่พูดก็คือในเครือข่ายโทรฟรีแน่นอนนอกเครือข่ายก็เดือนละ60นาทีนะจ๊ะโอเคไหม อันนี้ราคา 1,890 บาทก็จะเห็นว่ามีส่วนลงส่วนลดทำได้นิดๆหน่อยๆก็ แต่ราคาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ราคานี้ ราคาก่อนหน้านี้เนี่ย มัน เรียกอะไรนะอยู่สัก 1,600 มั้ง นั่นน่ะประมาณนั้นนะนี่มันกันขึ้นมาก็อย่าว่ากันเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ชีวิตไม่รู้งง แล้วอันนี้30เมกะบิตคงที่อันนี้สำหรับคนที่ถามว่ามันมี30เมกะบิตไหมของทรูไม่มีของ dtac มีพี่ก็ซื้อ dtac เอาก็แล้วกันเขารวมกันแล้วคง แต่มันก็คงยังไม่ใช่เสาเดียวกันมั้งไม่รู้สิ เห็นยังแยกกันอยู่นี่ไม่เห็นรวมเป็นอันเดียวกันนี่หว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในข้างใน ก็รอเขาหน่อยก็แล้วกันไม่รู้จะทำไม่รู้เขาจะวางแผนในการตลาดเขายังไงนะอันนี้เป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวเรามีหน้าที่ มีถูกก็ซื้อไม่มีก็ไม่ซื้อ เอามาต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือ15เมกะบิตคงที่ไม่อั้นไม่ลด speed มันไม่มีจำกัดของ dtac นี่มันดีอย่างที่ไม่ค่อยจะจำกัดไม่ค่อยนะไม่ค่อยมีจำกัดบ้างนิดเดียวอันนี้15เมกะบิตไม่จำกัด ก็แบบเดียวกันโทรฟรีในเครือข่ายโทรฟรีนอกเครือข่ายก็ให้เดือนละ60นาทีอะไรเงี้ย 1,590 บาท ก็ก่อนหน้านี้มันขึ้นมาจากก่อนหน้านี้รู้สึกจะ1,390มั้งเห็นขายอยู่ตอนนั้นน่ะนะมันก็ ก็เขาขึ้นมาก็ว่ากันไปอันนี้ก็ไปหาดูเอาก็สำหรับคนคิดว่าเหมาะกับตัวเองแบบชอบแบบ ไม่จำกัดแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะพี่ก็ต้องรู้จักตัวเองนอกจากรู้จักตัวเองต้องรู้จักที่ที่ตัวเองอยู่ด้วยนะไม่ใช่อะไร แถวนั้นมันมีสัญญาณของ dtac ดีไหม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละทุกที่ทุกค่ายเหมือนกันหมดอ่ะตรงที่พี่อยู่อ่ะสัญญาณอะไรดีถ้าสัญญาณ dtac ดีพี่ก็ซื้อ dtac นี่ AIS ดีก็ซื้อ dtac อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ต้องดูที่ที่พี่อยู่ด้วยเป็นสำคัญนะพี่นะไม่ใช่ว่าโอ้ยมันถูกมันดีมันถูกมันดีที่พี่ไม่มีสัญญาณมันก็ ไม่ดีพี่เข้าใจไหม มันต้องประกอบด้วยเหตุปัจจัยก็คือแถวนั้นสัญญาณของเขาดีโอเคนะอันนี้ก็ น่าสนใจไหมสำหรับพี่นะผมคิดว่า ถ้าสัญญาณดีนี่ถือว่า แม่ มันถูกกว่าทุกเครือข่าย <laughs> มันถูกกว่าทุกค่ายอ่ะเอาว่าก็ว่าเธอหน้า15เมกะบิตพี่ไปเทียบดูเธอนะ ต่อมา อันนี้เป็น10เมกะบิตคงที่ไม่อั้นไม่ลด speed เหมือนกันก็ใช้ปีก็ใช้12เดือนซื้อมาก็ใช้เป็นปีอันนี้ 1,690 บาทเห็นแล้วแปลกใจต้องเก็บไว้ดูเลยเพราะมันโทรฟรี อะไรนะโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นน่ะ ครั้งละ15นาที ที่น่าแปลกใจก็คือมัน10เมกะบิตคงที่ใช่ไหมอีกอันนึงนี่แปลกมากเลยอันเนี้ย8เมกะบิตคงที่8เมกะบิตคงที่ นี่8เมกะบิตคงที่ไม่อั้นเป็นลด speed เหมือนกันโทรฟรีด้วยไกลเหมือนกัน 1,590 บาท เดี๋ยวนะ ต่างกันอยู่100 พี่ต้องตัดสินใจ พี่ก็เฟกติดกันเลยและนี่สำคัญอีกนิดนึงขยับมาอีกหน่อยอันนี้6เมกะบิต โอ้พี่จะเอาทุกหน่วยเลยหรือยังไงมัน นะแต่อาทางมันเถอะอันเนี้ย1,550 บาทมันก็ต่างกันตรงนิดเดียวแล้วพี่จะซื้อทำไม6เมกะบิตก็แปลกใจอยู่ไม่หาย อันนี้ก็ไม่อั้นมันลด speed เหมือนกันโทรฟรีด้วยไกเหมือนกันนะ อะไรของพี่ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่เขาออกมาทำไมเยอะแยะ ก็เรียกซิมนี้ว่าซิม Infinity นะแต่ นั่นแหละช่างมันเถอะ ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะมีช่วงลดราคาอะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นราคานี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่มีตลอดแต่ช่วงนี้ถ้าไม่ได้ช่วงโปรอะไรมันก็จะไม่ลดมันก็จะ ราคามันก็จะเต็มอย่างเงี้ยนะซึ่ง ต้องบอกว่า โดยปกติมันไม่ใช่ราคานี้มันถูกกว่านี้ลงไปอีก6เมกะบิตผมไม่แน่ใจนะช่วงนั้นมัน 1,100 หรือเปล่า มัน 1,100 มัน2แล้วนะ มันไม่น่าจะมาถึงขนาดนี้นะว่าก็ว่าเธอแต่ก็ช่างมัน <laughs> ช่างมัน ก็เหมือน8เมกะบิตกันเหมือนกัน มันถูกกว่านี้นิดหน่อย พี่ช่วงนี้ก็รอเขาหน่อยก็แล้วกันถ้าพี่ไม่รีบนะถ้าไม่รีบก็รออีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็เป็นซิมเทอร์โบอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร็ว เขาก็ให้ความเร็วพี่100เมกะบิต per second แต่ว่าให้จำกัดปริมาณ60กิกะไบต์ต่อเดือนอย่าหมดนะหมด 128K เลยนะอันนี้ก็ได้โทรฟรี ทุกเครือข่ายจริงว่าก็ไม่รู้ผมว่าน่าจะ60 นาทีหรือเปล่าเนี่ยแต่ช่างมันเถอะเรื่องโทรบางคนผมไม่ได้จำเป็นไม่สาระ ก็ไปโทรนิดๆหน่อยก็ช่างมันเถอะพี่ <laughs> อะไรประมาณนั้นพี่นะอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนชอบความเร็วแต่ว่า ก็ต้องดูด้วยนะพี่นะพี่ใช้เกินเดือนละ60 กิกหรือเปล่าแต่พี่ใช้เกินเดือน60 กิก ก็ไม่ควรไปซื้อนะพี่ก็ไปซื้อแบบไม่จำกัดดีกว่าคนก็บอกว่ามันไม่เร็ว <laughs> มันไม่เร็วโหนี่อันนี้ยากแล้วพี่ต้องไปคำนวณเองในชีวิตพี่มันเป็นแบบไหนนะอันนี้ก็มาฝากกันสำหรับซิมรายปี ของ dtac ในท้องตลาดตอนนี้ พฤษภา66ก็ประมาณนี้แหละพี่นะพี่ก็นี่ช่างอกช่างใจเอาก็แล้วกันว่ามันจำเป็นก็ซื้อไม่จำเป็นก็รอดูราคาไปก่อน เราไม่รีบขึ้นยังก็หุ้นเลยอะไรไม่รู้ขึ้นขึ้นลงลงแต่ทุกนี้หุ้นลงไม่เหรออาจจะช่างมันเถอะ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ